สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว แมนเชสเตอร์ ซิตี้ ทำผิดกฎการเงินจนอาจต้องตกชั้น ก่อนอื่นใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือกดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ หลังช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับฟุตบอลในแต่ละลีกก็เสร็จสิ้นกันไปครับตามวันที่ควรจะแข่งขันกัน ข่าวใหญ่เต็มโลกโซเชียลรุนแรงครับจากฝั่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ตามรายงานของสื่อเจ้าดังครับไม่ว่าจะเป็น The Times หรือ The Athletic ถือเป็นอีกครั้งครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับเรื่องราวแบบนี้ เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบ ครับก็เคยถูก ยูเอฟ่า ตั้งข้อหาเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะสามารถผ่านมาได้ครับจากการอุทธรณ์จากโทษแบนและจ่ายเงินค่าปรับจำนวนหนึ่งไป คราวก่อนครับทางด้านของเรือใบสีฟ้านั้นยื่นเรื่องให้กับศาลกีฬาโลก ก็สามารถเอาชนะคดีดังกล่าวมาได้ครับแต่ดูเหมือนว่าในคราวนี้มันอาจจะลำบากสักหน่อยเมื่อคู่กรณีเป็นทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกที่ดูจะไม่ค่อยชอบแมนซิตี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มากกว่า หนึ่งร้อย ข้อหาที่ทางพรีเมียร์ลีกได้ตั้งขึ้นมาเป็นความผิดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แถมยังมีรายละเอียดยิบย่อยมากมายครับที่ทำให้เห็นถึงความผิดที่เกิดขึ้นยืดยาวครับจนถึงฤดูกาลปัจจุบันอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับรายได้ของแมนซิตี้นั่นเองครับ อย่างที่หลายคนเข้าใจกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ปกติครับเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ที่สูงเกินความเป็นจริงจากสปอนเซอร์รายต่างๆ ที่สปอนเซอร์เหล่านั้นผู้ถือหุ้นใหญ่ครับก็เป็นอาบูดาบีของชีคมันซูเจ้าของทีมของพวกเขานั่นแหละครับ มันก็ถือเป็นการย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายย้ายไปกระเป๋าขวาก่อนหยิบยื่นให้กับแมนซิตี้ไปใช้จ่ายได้อย่างสบายๆครับตามที่เราได้เห็นกัน โดยสปอนเซอร์ครับที่มีชื่อเกี่ยวข้องและพรีเมียร์ลีกสงสัยครับก็คือ Etihad Airlines ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ทั้งสนามและก็หน้าอกเสื้อของแมนซิตี้ครับรวมถึง เอทิซัดครับที่เป็นบริษัทโทรคมนาคมที่เป็นเงินของท่านชีคครับพยายามอัดฉีดให้กับสโมสรแมนซิตี้อีกด้วย นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องราวที่ถูกแฉออกมาในเรื่องของค่าจ้างไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือว่าผู้จัดการทีมก็ตาม ซึ่งถือว่ามีหลายเคสครับที่อยู่ในข่ายน่าสงสัย โดยเคสที่ยกตัวอย่างในคราวนี้ครับก็คือค่าจ้างของโรเบโตมันชินีผู้จัดการทีมคนเก่งครับที่พาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ โดยว่ากันว่าเขามีสัญญาจ้างสองฉบับครับว่าง่ายๆจากที่เรารู้ในราคาเดิมนั้นเท่าไหร่ค่าจ้างราคาไหนเขาได้เพิ่มเป็นสองเท่าครับ ในฉบับใกล้เคียงกัน โดยการได้เงินจากการรับงานนอกครับโดยทางด้านของมันชินี่ทำการสอนฟุตบอลให้กับสโมสรอาจาซีรา คือถ้ามองข้ามไปก็คงดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าอัลจาซีราเป็นสโมสรลูกของอาบูดาบีที่ถึงแม้ว่าตัวของมันชินี่นั้นจะทำงานไม่กี่วันต่อปีแต่เขาได้ค่าจ้างระดับเดียวกันกับที่ทำงานกับแมนซิตี้ทั้งปีเลยครับ นั่นหมายความว่าความจริงแล้วมันโชรับเงินสองเท่าครับจากค่าจ้างเดิมที่ได้รับกับแมนซิตี้ด้วยซ้ำและนี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น บทลงโทษครับที่เป็นไปได้ว่าแมนซิตี้อาจจะต้องเจอนะครับ ถ้าหากว่าพวกเขาโดนข้อหาหนัก ถ้าหากว่าหนึ่งร้อยกว่าคดีของพวกเขานั้นโดนแทบทั้งหมดนั้นโอ้โหก็คงจะต้องโดนหนักหน่อยครับ โดยในตอนนี้ครับมีการคาดหมายการลงโทษเอาไว้ทั้งหมดสี่เคสด้วยกันครับก็คือ เรื่องแรกคือคือการปรับตกชั้นนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าหากว่ามันผิดทั้งหมดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าก็มีสโมสรหลากหลายในพรีเมียร์ลีกนั้นพยายามเรียกร้องให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน บทลงโทษความเป็นไปได้ข้อที่สองนะก็คือการตัดแต้มนะครับซึ่งเราได้เห็นตัวอย่างกับทางฝั่งยูเวนตุสไปแล้วในฤดูกาลนี้ว่าหากทำผิดเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินอะไรอย่างนี้สุดท้ายนะฮะก็หันกลับมาตัดแต้ม นะส่วนข้อที่สามครับเป็นการแบนจากตลาดซื้อขายนักเตะจำนวนปีนั้นก็ไปว่ากันอีกทีครับเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องของแมนซิตี้เนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะข้อท้ายๆที่ซิตี้เนี่ยทำผิดตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับก็เป็นส่วนของการลงเงินในตลาดนักเตะจำนวนมากครับถ้าหากว่าจะวนกลับมาเรียกว่าลงโทษข้อนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน และข้อที่สี่อาจจะดูโหดร้ายหน่อยครับกับการริบแชมป์ทุกแชมป์ครับที่แมนซิตี้ได้มา ก็มีข่าวหรือว่าการพูดถึงอยู่ตลอดครับเพราะว่าถ้าหากว่าซิตี้เกิดโดนริบแชมป์จริงๆเนี่ยพวกเขาจะเสียแชมป์ทั้งหกสมัยไปเลยครับนับตั้งแต่ยุคมันชินี่เปเยกรีนี่หรือว่าในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ตาม แชมป์เหล่านั้นนะเป็นไปได้ว่าจะถูกส่งต่อให้กับทีมอันดับที่สองครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าลิเวอร์พูล โดยหลังจากนั้นครับที่มีข่าวตรงนี้ออกมาสเตฟานบอลสันครับอดีตที่ปรึกษาการเงินของแมนซิตี้จัดหนักครับหลังจากยืนกรานว่าแมนซิตี้ต้องตกชั้นสถานเดียวครับถ้าหากว่าทำผิดจริงๆโดยนอกจากนี้ครับยังมีเดอะซันที่เป็น สื่อเจ้าดังเจ้าหนึ่งเนี่ยนะฮะก็รายงานข่าวเหมือนกันว่าสโมสรคู่อริในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ต้องการให้ซิตี้ถูกปรับตกชั้นครับ หลังจากพบว่าละเมิดกฎการเงินมากกว่าหนึ่งร้อยกระทง แหล่งข่าวในสโมสรแห่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์แล้วมันต้องมีบทลงโทษที่มันสาสม และการลงโทษที่เหมาะสมเพียงเดียวครับก็คือการตกชั้น ไม่พอครับสถานการณ์แมนซิตี้อาจจะเลวร้ายมากกว่านั้นก็ได้ถ้าหากว่าซิตี้ถูกปรับตกชั้น เรื่องของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับว่าผู้จัดการทีมคนดังรายนี้จะอยู่ทีมต่อไปโดยเฉพาะถ้าหากว่าอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของเป๊ปเมื่อปีที่แล้วครับตัวแกก็ยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะลาออกและก็ตัดสัมพันธ์แน่นอนถ้าหากว่าแมนซิตี้โกหกเขาเรื่องของเงิน ที่ได้รับมาต่างๆนะฮะ คือถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ออกแถลงการระบุว่าพวกเขารู้สึกประหลาดใจที่ถูกข้อกล่าวหาเหล่านี้ในการละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีก พวกเขาครับออกแถลงการยืนยันว่าพวกเขามีความบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพร้อมให้ตรวจสอบ เพราะนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อครับว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรและจะจบแบบไหน นี่แหละครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับและแน่นอนครับใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือกดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของ Hattrick Hero ด้วยนะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหนไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ